ละครฟื้นฟูศิลธรรมโลกเรื่องออดออดอดอ,อุทัยเกลี่ยแสงไล่ วัดไวชวนกันทักทายแสงสุริเท้าวได้น้อย สุขสว่างที่กลางใจคือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมายออกปูลาทั้งเดินชีวิตสว่างสู่ชนทั้งหลายก้าวเดินก้าวไกลก้าวเคียงคู่ไปกับแสงแห่งตะวันลาลาลันลาลา พ่อจะสอนคัดไทยนะลูกนะและเขียนตามที่พ่อเขียนนะพ่อคือครูคนแรกของผมท่านสอนให้ผมเขียนกอกาขอขาคัดลายมือตั้งแต่อายุผมสามขวบและพอผมโตขึ้นท่านก็หาครูบาอาจารย์ดีๆให้กับลูกๆทุกคนไม่เพียงแค่การหัดเขียนหัดคัดลายมือ ท่านยังฝึกให้ผมเป็นคนรักการอ่านการอ่านออกเสียงให้พ่อฟังเป็นประจำจึงทำให้ผมมีนิสัยรักการอ่านจำได้ว่านังสือในห้องสมุดรประชาชนประจำจังหวัดไม่น้อยกว่าพันเล่มผมอ่านจนหมดและยังช่วยให้สามารถพูดได้อย่างชัดถ้อยชัดคาไม่ว่าจะเป็นคาควบกล้ำรอเรือรอลิงหรือแม้แต่จังหวะจาักโคน เป็นผลให้เมื่อมีการประกวดการอ่านเล่านิทานหรือเขียนเรียงความในชั้นเรียนผมจึงได้รับรางวัลหรือคะแนานดีเสมอเสมอ เสร็จหรือยังนี่ถ้าอยากจะเล่นอ่ะนะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่างานที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยต้องทําให้เสร็จซะก่อนไม่ใช่สักแต่รับปากอย่างเดียวนะนอกจากเสร็จแล้วจะต้องดีด้วยนะ เด,เดินมาเข้าไปในทัพเห็นลูกเคยพ่อเจ้าลูกเอ๋ยงามหนักนะ่าน้อยหรือรูปร่างเหมือนเทวดาหน้าตาจิมลมิมพริมเพราผิวเนื้อเรือเรืองเลื้องประหลาดนังทองคำธรรมชาติหล่อเล้าฟ้าผีเกิดเอ๋ยลูกเคยเรา งามจริงนัดเจ้านางมนทาถึงตัวพี่เมื่อครั้งยังหนุ่มแน่นรูปร่างก็อ่อนแอนโออาไม่แกล้งอวดสวดทรงหน้าตาใส่ชดาเครื่องประดับก็รับรองแต่ไม่เหมาะเมื่อนลูกเคยเราคนนี้เป็นต่อพี่อยู่ราวสักสามสอง แพ้เขาที่เนื้อไม่เป็นทองกระนั้นน้องยังรักว่ารูปงามตรัสพลางแย้มยิ้มพริ้มพรายแล้วพริพายปราไสไต้ทา,ามลูกรักจงทแถลงแจ้งความเจ้านี้มีนามมากรใดวงวานวานเครือเนื้อหนอพงเผาเราก็เป็นชะนาย อยู่ประเทศธานีบุรีไรัํยทำไมจึงแกล้งแปลงปลอมมาแสนสงสารนันทาที่น่ารักษฉลาดนักวิ่งออกนอกถนนมัวแต่เพลินปลาปลืม้มจะลืมตนถูกรถยนต์แล่นทับดับชีวานิจจาเอ๋ยเคยเห็นทุกเย็นเช้เชา กลับเรือแต่กลงเปล่าไม่เห็นหนะ้าเคยวิ่งเล่นด้วยกันทุกวันมาเจ้าทิ้งข้าเปลี่ยวเปล่าเศร้าใจเอ่ยสาธุเรียนเชิญทุกทุกท่านนั่งคุกเข่าแล้วก็ตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ kra kra โทษนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อของเจ้าออดใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับครับคุณพ่อเอยเห็นมาทําบุญทีิวัดบ่อยๆนะครับเออผมก็เลยไม่ได้เข้าไปทักทายสักทีครับเพิ่งรู้เนี่ยครับผมเอายังไงทานข้าวด้วยกันครับอ๋อครับขอบพระคุณครับครเอาสุตักข้าวให้ครูข้าวจานหนจ้ สวัสดีค่ะคุณครูสราวุธจำหนูได้ไหมคะเอ๊สุดารัตใช่ไหมลูกอ๋อครูจำได้ครูเคยสอนหนูสักประมาณชั้นป .1 ป .2 เห็นจะได้ใช่ไหมจ๊ะใช่แล้วค่ะครูเออแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะลูกไปเรียนอยู่ที่ไหนยังไงก็หลังจากจบมัธยมก็ไม่ได้เรียนต่อแล้วค่ะก็ไปช่วยแม่เขาขายขนมจะได้ให้น้องๆเขาเรียนต่อกันได้อย่างเต็มที่ค่ะ ดีแล้วล่ะล ok> ูกช่วยที่บ้านขายของทำงานเนาะเสียดายนะครับตอนที่คุณครูยังสอนสูุอยู่เนี่ยผมไม่ได้ไปพบคุณครูที่โรงเรียนเลยก็าโมเดยุ่งมาทำสวนอยู่ตั้งใจไว้หลายเที่ยวพอเข้าที่เข้าทางปุ๊บก่อนด้านมาเกิดสงครามโลกขึ้นอีกแต่ก็ยังดีนะครับที่คุณครูไม่ทิ้งเด็กๆสนไหนยังกลับมาสอนที่นี่ต่อจริงๆผมเป็นคนราชบุรีครับ แต่พอดีว่าบรรจุเป็นครูได้ที่นี่นะครับก็เลยต้องมาสอนเด็กๆที่นี่ครับก็ไม่แน่นะครับยังวางแผนอยู่ครับก็กะว่าจะกลับไปลองบรรจุที่นู่นดูนะครับถ้าได้นี่กไ็ได้กลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ท่านที่นู่นด้วยแต่ก็คงอีกนานแล้วครับอเอาไว้สอนพะดุงให้จบป .4 ก่อนดีกว่าครับถึงตอนนั้นเนี่ค่อยคิดกันอีกทีอืครับ ช่างบังเอิญนะครับผมเองก็เป็นคนราชบุรีเหมือนกันอ้าวเหรอครับคุณพ่อครับผมโอครับแล้วก็ปู่ของเจ้าออดเนี่ยย้ายมารับราชการที่นี่ครับผมก็เลยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆครับเล่าครับนายพัดุงนี่เขาเป็นคนเก่งนะครับคุณพ่อไปประกวดอ่านภาษาไทยอ่านกรอนนี่โอ้ได้รางวัลมาเยอะเลยนะครับเล่นกีฬาก็เก่งเพื่อนๆก็รักผมว่าคุณพ่อเลี้ยงลูกดีนะครับ อืก็ได้คุณครูนะ่ครับช่วยอขอบพระคุณครับเออคุณครูครับครับคุณครูสอนภาษาไทยใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับคุณครูพอจะรู้ไหมครับว่าพ่อขุนรามคำแหงเนี่ยคิดอักษรไทยแล้วก็คำพูดภาษาไทยเนี่ยมาได้ยังไงเดี๋ยวผมจะเรียบเรียงแล้วก็อธิบายให้คุณพ่อฟังนะครับคือสำหรับเราเนี่ย ท่านพ่อคุณรามคำแหงเนี่ยท่านได้นําอักษรไทยมาจากไทยรือไทยเขินนะครับรวมถึงวรรณยุกนี้ก็ได้นํามาจากคเขมนอย่างเช่นตัวรอเรือชอช้างหรือว่าคําคววกล้มต่างๆน,นะครับท่านก็พยายามจะรวบรวมจากละแวกนี้ทั้งหมดให้ได้ครบทุกเสียงทุกตัวจึงเป็นที่มาของพยัญชนะทั้ง44ตัวของไทยเรานี่เองน,นะครับยังไม่พอนะครับยังมีสลากอีกด้วยเพราะว่ามันมีหลายเสียงก็เลยเป็นที่มาของสลากอีกทั้ง24รูป32เสียง แต่พอเอามาใช้เนี่ยก็ต้องมีการามาผันเสียงก็เลยก็เลยกลายเป็นการผันวรรณยุกเอกโทรตรีจัตวาขึ้นมาอย่างไรนะครับอเออนายพดุงลองยกตัวอย่างให้คุณพ่อฟังสิรุปว่ามีคําไหนบ้างที่สามารถอ่านออกเสียงได้ทั้งห้าวรรณยุกแล้วก็มีห้าความหมายด้วยนะลูกคาว่าไกลไก่ใกล้ไก่ไก่ไกไกอ,ออกเสียงวรรณยุกค,ครบห้าเสียงและมีความหมายแตกต่างกันไปครับอ แต่หลังจากนั้นนะครับพอท่านพอ่อขุนรามคำแหงท่านได้รวบรวมทั้งหมดได้หมดแล้วท่านก็ได้บัญญัติศั์ขึ้นใหม่นะครับแต่ว่าการบัญญัติศัพ์ของท่านนี่ไม่ใช่ว่าเมื่อมีคําศัพท์ใหม่แล้วก็จะทิ้งคําศัพท์เก่าบันจึงตามมาเป็นคําซ้อนในจากหลายๆภาษานะครับยกตัวอย่างเช่นคําว่าภูจากทางอีสานนะครับก็จะมีความหมายว่าเป็นดินที่ถูกดันให้สูงขึ้นกลายเป็นเนินสูงนะครับ ส่วนคาว่าเขานะครับที่มาจากทางมอญกลางคํานี้ก็มีความหมายว่าเป็นดินที่ถูกดันให้สูงขึ้นกลายเป็นเนินสูงเหมือนกันแล้วพอขุนรามคำแหงท่านก็ได้รวมคำสองคำที่มีความหมายแบบเดียวกันนะครับให้กลายมาเป็นคำภาษาไทยนั่นก็คือคำว่าภูเขานั่นเองครับเรียกว่าได้ใจไปทั้งฝั่งเหนือแล้วก็ฝั่งตะวันตกเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคำเลยนะครับที่ท่านได้รวบรวมจากแควนต่างๆให้กลายมาเป็นคำไทยซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นกุศโลบาย น,นอกจากท่านจะได้สร้างภาษาไทยให้กับเราแล้วนะครับย,ยังเปรียบเสมือนการสร้างดินแดนใหม่เปรียบเสมือนการขยายอาณาจักรของพ่อขุนรามคำแหงในสมัยนั้นอีกด้วยครับอครับอ่ะทานทานครับครครับผม คุณครูครับเดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆก็เชิญไปสนทนาต่อที่บ้านแล้วกันนะด้วยความยินดีเลยครับคุณพ่อครับบางวันผมนี้เรียนไปเที่ยวถูกครูสราวุธตีที่โรงเรียนแล้วพอกลับมาถึงบ้านก็พบครูสราวุธนั่งคุยกับพ่อเลยถูกพ่อตีซ้ำให้อีกที โดดเรียนหนีเที่ยวกี่ทีแต่ผมโดนครูสลาวุธตีไปตั้งสามทีแล้วนะพ่อถ้าอย่างนั้นก็ต้องถูกฆ่าตีเป็นสองเท่าจากที่ครูตีไปหยิบไม้เรียวมา นลายวะลองกันหลายระวังของด้วยฮะเอ้าอ่อนเฮ้ยโอ้มีของดีจากเมืองจีนนะของดีดีทั้งนั้นด้วยมาฝังได้ไม่สวัสดีใจวัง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 เยอะเลยเฮ้ยอน้อยยังเรียนหนังสืออยู่อีกเหรออ้าไม่ไหวนะเอ่อนพวกเรื่องนี้กะจะส่งให้อน้อยเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทเลยเหรอ ว่าเสียเวลาเวลาไปเปล่าเยวก็แต่งงานแล้วไอ้ที่เรียนเรียนมามันก็ไม่ได้ใช่นี่ดูอย่างอเอาเหมยเอาเหมยไว้ดีกว่าเหมยมาเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยยังเอาเหมยเนี่ยไหมตอนนี้อยู่สบายกับผัวไม่ต้องไอ้ที่เรียนซื้อไม่ต้องเรียนเรียนให้ผัวผัวทำไหมลูกข้ามีปัญญาเรียนข้าจะให้เรียนจบสูงที่สุดมีความรู้ติดตัวไม่ต้องมีผัวก็อยู่สุขสบายได้เนี่ยความรู้นะ จะช่วยให้คิดหนทางทำมาหากินแล้วก็ช่วยหาผัวดีๆอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงๆออดหยิบหนังสือกองที่ข้าอ่านจบแล้วนั่นมาเด้แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างด้วยกันแล้วก็อ่านเสียงดังๆให้ทุกคนได้ยินให้หมดเลยครับพ่ออ่านดังๆ ลูกอ้วเนี่ยมีผัวมันไม่ได้เรียนหนังสือแต่มันก็มีความสุขไว้เป็นอะไรอ่ะเหมย ถาพ่อไม่จับฉันแต่งงานป่านนี้เราก็คงได้เรียนด้วยกันแล้วนะแล้วแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะก็เหมือนแม่บ้านธรรมดาทั่วไปอะความรู้ก็น้อยนี่ถ้าลูกฉันมันเรียนสูงกว่าฉัน ฉันก็คงจะบอกสอนอะไรมันไม่ได้เด็กสมัยใหม่มันฉลาดหัวแข็งสอนก็ยากแม่ความรู้ต่ำๆอย่างฉันลูกที่ไหนมันจะไปเชื่อพี่ยอดชายเขาก็จบสูงฉันพูดอะไรไปเขาก็ไม่เคยเชื่อ เผาว่าฉันความรู้น้อยพูดไปก็ไม่รู้เรื่องจะไปช่วยแก้ปัญหาหน้าที่การงานอะไรก็ไม่ได้ถึงจะเป็นแม่ที่มีความรู้น้อยอะ่ะแต่ฉันเชื่อนะว่าลูกอะ่ะมันก็ยังมีความเคารพลและเชื่อฟังในตัวแม่อย่างเธอนะเหมยแล้วส่วนเรื่องพี่ยอดชายเนี่ยสักวันเขาก็จะเห็นถึงความฉลาดของเธอเอง ว่างๆอะ่ะก็หยิบหนังสือมาอ่านสิความรู้อ่ะหาได้รอบตัวเรานะเหมยเธอเป็นคนฉลาดอ่านแป๊บเดียวว่าเข้าใจแล้วขอบใจนะน้อยอะ่ะนี่หน,งน,นังสือเป็นหนังสือเกี่ยวกับความรู้รอบตัวเหมยเอาไว้อ่านสิทำไมอ่ะเหมย ยอดชยเขาไม่ชอบเห็นฉ like ันอ hey, ่านหนังสือหรอกเฮ้ยนี่มันจะมากไปแล้วนะคนอ่านหนัง <lace> ส <facilities> ืออ่ะเป็นคนฉลาดนี่ตกลงว่าผัวแกเขาไม่อยากให้แกมีวิชาความรู้เลยใช่ไหมเนี่ยครัวเมียจะรู้ทันทุกเรื่องนะสิแล้วนี่ลุงทรงเขารู้เรื่องไหมเนี่ยเมื่อมึแต่งงานไปก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเลยอ่ะผู้หญิงอ่ะไม่ใช่ท่ารับใช้สามีนะ ยิ่งฉันเห็นชีวิตเหมยเป็นแบบนี้แล้วอ่ะฉันยิ่งอยากจะเรียนให้สูงสูงเอาให้ความรู้มันเทียบเท่ากับผู้ผู้ชายที่ชอบดูถูกผู้หญิงไปเลยแล้วนี่ก็ต้องอยู่ด้วยกันไปแบบนี้ทั้งชีวิตเลยใช่ไหมเนี่ยยังไงก็เก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นะเหมยเอาไว้ให้ลูกอ่านก็ได้แล้วก็ให้ลูกอ่านหนังสือให้ฟัง เราก็จะมีความรู้ไปพร้อมกับลูกเหมยไงแล้วว่างๆก็หาครูเก่งๆดีๆแวะเวียนมาพูดคุยที่บ้านบ้างจะได้วิชาวความรู้เพิ่มเติมไปมพร้อมกับลูกไงฉันเอาใจช่วยนะเหมยขอบใจนะน,น,น้อย ครบบาทอย่าให้คาดสิ่งของต้องประสงค์จงมักน้อยกินน้อยคอยบันจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานไม่ควรซื้อก็อย่าไปพี่ไรซื้อให้เป็นมือเป็นคราวทั้งคราวหวาน เมื่อพ่อแม่แก่เฒ่าชราการจงเลี้ยงคัน่นให้อ่อนระทดใจเอา้เอาเฮ้ออดอ่านหนังสือให้พ่อเองฟังจบแล้วก็ไปเอาของฝากที่ลานนะและช่วยลุงแยกสมุนไพรไอ้สมุนไพรเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนวิชาความรู้ที่ลุงให้กับเองเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนี้ ม่ต้องมัวหมกมุ่นอยู่แต่ตำราเรียนหลอกนะกลับไว้เอาทํยไมอ้อยกลับบ้านเลยกลับบ้านกลับบ้านไปดูแลผัวเองไปอาสิงสวัสดีค่ะพี่เหมยสวัสดีครับคุณสงสวัสดีค่ะเออสวัสดีีวัางสวัสดีค่ะอ๋อ แล้วเดี๋ยวรุ่งนี้นะเชิญครูสลาวุธเนี่ยมากินข้าวที่บ้านกันตอนเย็นนะบ้านเลยครับด้วยจชนกชนนีนั้นมีคุณไปการุนเลี้ยงรักษามาจนใหญ่อุ่มอุทรปอนข้าวเป็นข้่าไรมาจะได้พึ่งพาที่กาดวง ถ้าเราดีมีจิตคิดอุปธรรมกุศลล้ำเลิอเท่าภูเขาหลวงจะปรากฏยศจริงสิ่งขั้งปวงกว่าจะล่วงลุถึงสึ่งพิมานเทพไทยในห้องสิบหกชั้นจะชวนกันสรรเสริญเจริญสรรราสตรีนี้เป็นยอด ยพพาพานนนนนดเลีีนนนน้้งชชกััสำหรับครูทางธรรมนั้นเมื่อไหวเด็กก็คุ้นกับวัดพอสมควรเพราะหลวงนาของพ่อเป็นเจ้าอาวาสและพ่อพาไปวัดอยู่เสมอผมจึงได้รู้ได้เห็นที่เป็นแบบแผนที่ดีมาตั้งแต่เล็ก ธรรมที่ทำให้ผู้นำไปปฏิบัติมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปัญญาวุฒิธรรมแปลว่าธรรมเป็นเครื่องเจริญงอกงามแห่งปัญญาประกอบด้วย 1. สัปปุริสังเสวะแปลว่าคบสัตบุรุษคือหาครูดีให้พบการเลือกครูดีนั้นต้องพิจารณาสองเรื่องใหญ่เป็นสำคัญคือต้องพิจารณาจากการมีความรู้จริงและการมีนิสัยดีจริง เราจึงจะแน่ใจได้ว่าท่านจะสามารถสอนได้จริงทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพราะครูคือต้นแบบและต้นแบบเป็นสิ่งสำคัญ 2. ส,สัตธ,ธรรมมสวนะแปลว่าฟังธรรมคือฟังคำครูให้ชัดเมื่อเราได้พบครูดีแล้วสิ่งสำคัญอันดับที่สองก็คือต้องฟังคำครูให้เข้าใจอย่าให้ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเพี้ยนความหมาย ฟังแล้วต้องได้คำจำกัดความของเรื่องนั้นๆออกมาอย่างชัดเจนการให้คำจำกัดความคือการกำหนดความหมายที่ถูกต้องและชัดเจนทั้งในทางทฤษฎีและทางปฏิบัติเพื่อให้ครูและนักเรียนเกิดความเข้าใจที่ตรงกันวิธีการหาคำจำกัดความแบบง่ายๆก็คือการตั้งคำถามในเรื่องที่เรียนด้วยคำว่าอะไร ปลอดภัยสดใสเยี่ยงนักสู้ 白眉大目中。